คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับสโมสรกิเลนผยองของเราจะบุกเยือนสโมสรชลบุรี FC ในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 18 นะครับแข่งขันกันที่สนามชลบุรีสเตเดียมช่วงเวลา 18:30 น.นะฮะนี่คือการ training ความพร้อมล่าสุดของขุนพลกิเลนผยองของเราก่อนที่จะบุกเยือนชลบุรี FC นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ลงโปรแกรมทำการแข่งขันค่อนข้างถี่เลยนะฮะสโมสรกิเลนผยองของเรามีโปรแกรมฟุตบอล FA ครับกับทีมสมุทรปราการได้พัก 3-4 วันนะครับก็มาแข่งขันกับทีมระยอง FC และหลังจากนั้นนะฮะก็ต้องพักประมาณ 2-3 วันนะฮะก็จะบุกเยือนชลบุรี FC ซึ่งนักเตะที่มีอาการล้าอาการบาดเจ็บนะครับในเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะฮะก็รอเช็คแค่มาโก้บาลินีคนเดียวเท่านั้นแต่จากที่แอดดูการฟื้นฟูของมาโก้บาลินีน่าจะกลับมาช่วยทีมได้ในเกมที่บุกเยือนสมุทรปราการหรือหลังจากนั้นเป็นต้นไปนะฮะน่าจะต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายอีกประมาณสัก1สัปดาห์ด้วยกันนั่นเองล่ะครับแต่ว่าผู้เล่นคนอื่นๆนะฮะก็น่าจะพร้อมสำหรับเกมบุกเยือนชลบุรี FC เพราะว่าอย่างนัดที่แล้วนะครับในการพบกับระยอง FC เนี่ยโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ rotation นักเตะพักหลายต่อหลายคนเลยนะครับพักวัฒนาพลายนุ่มพักวีระเทพป้อมพันธ์นะฮะพักพิชาอุทรานะครับและในเกมที่พบกับระยองเนี่ยก็เปลี่ยนนักเตะแบบ5คนเลยนะครับแข่งไปได้สักพักก็พักซาดอมีไซเยฟพักแดเลพักวิลเลียมพอฟนะฮะก็เรียกว่ามีการ rotation นักเตะเกิดขึ้นหลายต่อหลายคนเพื่อเตรียมสภาพร่างกายสำหรับในเกมที่จะบุกเยือนชลบุรี FC นั่นเองนะครับส่วนแฟนคลับกิเลนผยองของเรานะครับก็สามารถตามติดการถ่ายทอดสดได้นะครับทางแอปพลิเคชัน AIS Play ช่วงเวลา 18:30 น.นั่นเองล่ะครับ เดี๋ยวแอดจะทิ้งท้ายไว้ด้วยการ training บางส่วนที่เก็บภาพมาฝากแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ณสนาม SCG Stadium เมื่อช่วงประมาณสัก 18-19 นาฬิกาที่ผ่านมานั่นเองครับ
Go, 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 go! Chad, come on, Chad, don't wait! Go, Shadow! Shadow, come on, Shadow! There we go! Come, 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 big Chad!
Quick, quick, quick. Quicker with the serve! Quicker with the serve! Quicker! Serve! Serve! Hey, don't wait! Serve! Serve!